สวัสดีค่ะ ครูชื่ออณัฐวรรณ ทรัพย์หนุนนะคะ นักเรียนเรียกครูว่าครูแขกค่ะ ครูสอนประจำชั้นป สามทับสองนะคะ วันนี้คุณครูได้รับมอบหมายให้สอนวิชาสังคมศึกษาค่ะ และในวันนี้ ครูจะนำเสนอความรู้ในเรื่องพุทธประวัติค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าไปศึกษาความรู้ได้เลยค่ะ
พุทธประวัติ คือประวัติเรื่องราวต่างๆ ของพระพุทธเจ้า ตลอดถึงเรื่องราวต่างของบุคคลและสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ประสูติ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์ผู้ครองกรุงกบิลพัสดุ์ แคว้นสักกะ ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเนปาล พระราชมารดาทรงพระนามว่าพระนางสิริมหามายา ซึ่งเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์ราชสกุลโกริยวงศ์แห่งกรุงเถวหะ แคว้นโกริยะ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติเมื่อ แปดสิบ ปีก่อนพุทธศักราชที่สวนลุมพินีวัน ณ ใต้ต้นสาละนั้น ซึ่งอยู่ระหว่างพรมแดนกรุงกบิลพัสดุ์และกรุงเถวหะ ได้มีพราหมณ์ทั้งแปดได้ทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะมีลักษณะเป็นมหาบุรุษ คือถ้าดำรงตนในฆราวาสจะได้เป็นจักรพรรดิ ถ้าออกบวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก แต่โกณฑัญญะพราหมณ์ผู้มีอายุน้อยที่สุดในจำนวนนั้น ยืนยันหนักแน่นว่าพระราชกุมารสิทธัตถะจะเสด็จออกบวชและจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน ทันทีที่ประสูติทรงดำเนินด้วยพระบาทเจ็ดก้าว มีดอกบัวผุดรองรับ ทรงเปล่งพระวาจาว่าเราเป็นเลิศที่สุดในโลก ประเสริฐที่สุดในโลก การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของเรา วัยเด็กหลังประสูติได้เจ็ดวัน พระนางสิริมหามายาสิ้นพระชนม์ จึงทรงอยู่ในความดูแลของพระนางประชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นพระกนิษฐาของพระนางสิริมหามายา ศึกษาเล่าเรียนจนจบระดับสูงของการศึกษาทางโลกในสมัยนั้น องค์ศิลปศาสตร์ถึง สิบแปด ศาสตร์ในสำนักครูวิศวามิตร พระบิดาไม่ประสงค์จะให้เจ้าชายสิทธัตถะเป็นศาสดาเอก จึงพยายามให้สิทธัตถะพบแต่ความสุขทางโลก เช่น สร้างปราสาทสามฤดู และเมื่ออายุ สิบหก ปี ได้ให้เจ้าชายสิทธัตถะอภิเษกกับนางพิมพา หรือยโสธรา ผู้เป็นพระธิดาของพระเจ้ากรุงเถวหะ เมื่อมีพระชนมายุ ยี่สิบเก้า ปี พระนางพิมพาก็ให้ประสูติราหุล เสด็จออกผนวช เมื่อทอดพระเนตรเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายตามลำดับ จึงทรงคิดว่าชีวิตของทุกคนต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ จึงเกิดแนวความคิดว่า ธรรมดาในโลกนี้มีของคู่กันอยู่เช่น มีร้อนก็ต้องมีเย็น มีทุกข์ คือเกิด แก่ เจ็บ ตาย ก็ต้องมีที่สุดทุกข์ คือไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ทรงเห็นความสุขทางโลกเป็นเพียงมายา ความสุขในกามคุณเป็นความสุขจอมปลอม ความสุขในกามคุณเป็นความสุขจอมปลอม เป็นเพียงภาพมายา ที่ชวนให้หลงว่าเป็นความสุขเท่านั้น ในความจริงแล้ว ไม่มีความสุข ไม่มีความเพลิดเพลินใด ที่ไม่มีความทุกข์เจือปน วิธีที่จะพ้นจากความทุกข์ของชีวิตเช่นนี้ได้ หนทางหลุดพ้นจากวัฏสงสาร จะต้องสละเพศผู้ครองเรือนเป็นสมณะ สิ่งที่ทรงพบเห็นเรียกว่าเทวทูต จึงตัดสินพระทัยทรงออกผนวช ในวันที่พระราหุลประสูติเล็กน้อย พระองค์ทรงม้า กัณฐกะออกผนวช มีนายฉันทะตามเสด็จ โดยมุ่งตรงไปที่แม่น้ำอโนมานที ทรงตัดพระเกศา และเปลี่ยนเครื่องทรงเป็นผ้ากาสาวพักตร์ ทรงเปลื้องเครื่องทรงมอบให้นายฉันนะนำกลับพระนคร การออกบวชครั้งนี้เรียกว่าการเสด็จออกมหาภิเนษกรมณ์ หลังจากทรงผนวชแล้ว จึงทรงมุ่งไปที่แม่น้ำคยา แคว้นมคธ เพื่อค้นคว้าทดลองในสำนักอาสาลดาบส กาลามโคตร และอุทกดาบส รามบุตร เมื่อเรียนจบทั้งสองสำนักก็ทรงเห็นว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามที่มุ่งหวังไว้ จากนั้นจึงเสด็จไปที่แม่น้ำเนรัชรา ในตำบลอุรุเวลา เมื่อบำเพ็ญทุกขกริยา โดยขบฟันด้วยฟัน กลั้นหายใจและอดอาหาร หลังจากทดลองมาหกปี ก็ยังไม่พบทางพ้นทุกข์ จึงทรงเลิกบำเพ็ญทุกกิริยา หันมาบำรุงพระวรกาย โดยปกติตามพระราชดำริว่า เหมือนสายพิณควรจะขึงพอดี จึงจะได้เสียงที่ไพเราะ ซึ่งพระอินทร์ได้เสด็จลงมาดีดพิณถวาย พิณสายหนึ่งขึงไว้ตึงเกินไป พอถูกดีดก็ขาดออกจากกัน จึงพิจารณาเห็นทางสายกลางว่าเป็นหนทางที่จะนำไปสู่พระโพธิญาณได้ ระหว่างที่ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยา ปัญจวัคคีย์มาคอยปรนนิบัติพระองค์โดยหวังว่าจะทรงบรรลุธรรมวิเศษ เมื่อพระองค์เลิกบำเพ็ญทุกขกิริยา ปัญจวัคคีย์จึงหมดศรัทธาพากันไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี ตรัสรู้ ขณะมีพระชนมายุได้ สามสิบห้า พรรษา ในวันที่พระองค์ตรัสรู้ นางสุชาดาได้ถวายข้าวมธุปายาสใต้ต้นไทร เมื่อเสวยเสร็จแล้วทรงลอยถาดทองในแม่น้ำเนรัญชลา ทรงอธิษฐานเสียงพระบารมีว่า ถ้าอาตมาจะได้ตรัสแก่พระปรมาภิเษกสัมโพธิญาณแล้วขอให้ถาดนี้จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป ถาดทองนั้นลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปหนึ่งเส้น แล้วก็จมลงตรงนาคภพพิมานแห่งพญากานาคราช พระองค์ทรงโสมนัสและแน่พระทัยว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูสัมพุทธเจ้าโดยหาความสงสัยมิได้ ในเวลาเย็นโสตถิยะให้ได้ถวายหญ้าคาแปดกำมือ ปูลาดเป็นอาสนะ ณโคนใต้ต้นโพ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา ปัจจุบันคือตำบลพุทธคยาประเทศอินเดีย ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ว่าจะบรรลุโพธิญาณ ประทับหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก ทรงบรรลุรูปญาณทั้งสี่ชั้น แล้วใช้สติปัญญาพิจารณาจนเกิดความรู้แจ้งคือ หนึ่ง เวลาปฐมยาม ทรงได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือความรู้เป็นเหตุให้ระลึกชาติได้ สอง เวลามัชฌิมยาม ทรงได้จุตูปาตญาณ คือรู้เรื่องเกิดตายของสัตว์ทั้งหลายว่าเป็นไปตามกรรมที่ตนกระทำไว้ สาม เวลาปัจฉิมยาม ทรงได้อาสวัคยาน คือความรู้ที่ทำให้สิ้นอาสวะหรือกิเลส หมายถึงตรัสรู้อริยสัจสี่ อาสวัคยาน ที่ทรงได้ทำให้ทรงพิจารณาถึงขันธ์ห้า และใช่เหตุแห่งความเป็นเหตุที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท อันเป็นต้นทางให้เข้าถึงอริยสัจสี่ เมื่อพระองค์ทรงรู้เห็นแล้ว จึงละอุปาทาน และตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ปฐมเทศนา หลังจากที่ตรัสรู้แล้ว ได้พิจารณาธรรมที่พระองค์ตรัสรู้เป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ ทรงเห็นว่าพระธรรมที่พระองค์ทรงบรรลุนั้นมีความละเอียดอ่อน สุขุมคัมภีรภาพ ยากต่อบุคคลจะรู้ เข้าใจและปฏิบัติได้ ทรงเกิดความท้อพระทัยว่าจะไม่แสดงธรรมโปรดมหาชน ต่อมาท่านได้ทรงพิจารณาอย่างลึกซึ้ง แล้วทรงเห็นว่าบุคคลในโลกนี้มีหลายจำพวก บางพวกสอนได้ บางพวกสอนไม่ได้ เปรียบเสมือนบัวสี่เหล่า ดังนั้นแล้วจึงดำริที่จะแสดงธรรมเพื่อมวลมนุษยชาติต่อไป จึงทรงมีพระกรุณาธิคุณระลึกอาฬารดาบสและอุทกดาบสว่า มีกิเลสเบาบางสามารถตรัสรู้ได้ทันที แต่ท่านทั้งสองได้ตายแล้ว จึงทรงระลึกปัญจวัคคีย์ ประกอบด้วย พระโกณฑัญญะ พระวัปปะ พระภัททิยะ พระมหานาม และพระอัสสชิ จึงเสด็จไปที่ป่าสปตานมฤคทายวัน เมืองพาราณสี แคว้นกาสี ปัจจุบันคือสารนาถ เมืองพาราณสี ในวันขึ้นสิบห้า เดือนแปด จึงทรงปฐมเทศนาพระธัมมจักกัปปวัตตสูตร แปลว่าสูตรของการหมุนวงล้อแห่งพระธรรมให้เป็นไป
ลักษณะการแสดงธรรม สำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานทางธรรมก่อนจะทรงเทศน์ อนุปุพพิกถา ซึ่งว่าด้วยเรื่อง คุณธรรม การให้ทาน การรักษาศีล สวรรค์ การแสวงสุข เนื่องจากการให้ทาน การให้ศีล โทษของกาม และการหลีกตัวออกจากกาม จากนั้นจึงทรงเทศน์อริยสัจสี่ การส่งสาวกออกประกาศศาสนา ตรัสเรียกสาวกประกาศศาสนาเมื่อมีสาวกครบหกสิบรูป ปัญจวัคคีย์และพวกพระยสะ ตรัสให้สาวกหกสิบรูปแยกย้ายกันประกาศศาสนาหกสิบแห่งไม่ซ้ำทาง พระองค์เสด็จไปแสดงธรรม ณ ตำบลอุระเวลา เสนานิคม เมื่อสาวออกประกาศเทศนา มีผู้ต้องการบวชมากและหนทางไกล จึงทรงอนุญาตให้สาวกดำเนินการบวชได้ โดยใช้วิธีติสนคณุสัมปทา ปฏิบัติตนเป็นผู้ถึงพระรัตนตรัย
อุปติสสะและโกลิตะ ณ กรุงราชคฤห์นี้เอง เด็กหนุ่มสองคน ซึ่งเป็นศิษย์ของนักปรัชญาเมธีผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งชื่อสัญชัย เวลัฏฐบุตร โดยพระอัสสชิได้แสดงธรรมให้อุปติสสะว่า ทุกสิ่งจากเหตุ พระศาสดาทรงแสดงเหตุของสิ่งเหล่านั้น และการดับเหตุของสิ่งเหล่านั้น อุปติสสะได้ฟังก็เกิดดวงตาเห็นธรรม จึงกราบลาท่าน แล้วรีบไปบอกข้อความที่ตนได้ฟังมาแก่โกลิตะทราบ โกลิตะได้ฟังก็เกิดดวงตาเห็นธรรม เด็กหนุ่มสองคนจึงมาขอบวชเป็นสาวกพร้อมกัน และมีชื่อเรียกทางพระศาสนาว่าพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะตามลำดับ หลังจากบวชได้เจ็ดวัน พระโมคคัลลานะได้บำเพ็ญสมาธิอยู่ที่กัลวาลมุตตคาม ใกล้เมืองมคธ รู้สึกง่วงเหงาหาวนอน แก้อย่างไรก็ไม่หาย จนพระพุทธเจ้าเสด็จไป ตรัสบอกวิธีเอาชนะความง่วงให้ พร้อมประทานโอวาทว่าด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น ให้ใช้ปัญญาพิจารณาเวทนาทั้งหลายว่าเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้แน่นอน จบพุทธโอวาทพระโมคคัลลานะก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ปัจฉิมกาล ก่อนปรินิพพานสามเดือน ทรงปลงอายุสังขาร ก่อนปรินิพพานหนึ่งวัน นายจุนทะถวายสุกรมัทวะ เมื่อพระองค์เสวยแล้วประชวร พระอานนท์โกรธ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า บิณฑบาตที่มีอานิสงส์ที่สุดมีสองประการคือ เมื่อตถาคตเสวยบิณฑบาตแล้วตรัสรู้ ปรินิพพาน ก่อนปรินิพพานทรงกล่าวพุทธโอวาทว่า การบูชาพุทธองค์อย่างแท้จริง คือการปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม พระพุทธศาสนิกชนที่ต้องการเฝ้าพระองค์ควรไปที่สังเวชนียสถาน การวางตัวของภิกษุต่อสตรีต้องคุมสติอย่าแปรปรวนตามราคะตัณหา พระบรมสารีริกธาตุเป็นเรื่องของกษัตริย์ มิใช่กิจของสงฆ์ ความพลัดพรากเป็นธรรมดาของโลก ธรรมและวินัยจะเป็นศาสดาแทนพุทธองค์ ทั้งนี้เพราะบุคคลไม่เที่ยงแท้เท่ากับพระธรรม ซึ่งเป็นสัจธรรม
สนุกไหมคะเด็กๆ ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถกดเข้าไปดูซ้ำได้นะคะ แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกที่คุณครูให้ไปนะคะ ลงในสมุด พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ